ปรุงด้วยแป้งนัวค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลย แป้งนัว แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าปีใส่ไก่หมกไก่ใส่หัวปี นี่โคเล่โคเล่โคเล่เข้ากัน เสร็จแล้ว ปรุงปีที่หั่นแล้วเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปปรุงด้วยแป้งนัวค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลย แป้งนัว แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าหัวปีใหญ่เนาะค่ะเนาะ ตำอันนี้เพื่อนๆ ตำให้เข้ากัน เนาะค่ะเนาะ กะเอาเด้อค่ะเพื่อนๆบ่รู้สิจางสิเข้มเนาะค่ะเนาะ โคเล่โคเล่เข้ากัน โคเล่โคเล่ปีที่หั่นแล้วเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะนี่บ่กล้าซิมเนาะค่ะเนาะเพราะมันดิบ ปรุงด้วยแป้งนัวค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลย แป้งนัว แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะเพื่อนๆแม่ลำดวนจะพาทำกับข้าวอันนี้พริกใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้สูตรของแม่ลำดวนเด้อค่ะเบิด ก็เลยได้เอาไม้ไผ่มาขัดเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆหมกค่ะ หมกประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจะ เตรียมมา หลังจากตำคลุกเคล้าเข้ากันปรุงเครื่องเสร็จแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆก็จะมาห่อ มาหมกกันละเพื่อนๆแม่ลำดวนเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆนี่ ตำ คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะค่ะเพื่อนๆ หลังจากเขาตำหัวปีแล้วค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปให้หมดเลยปีหัวเดียวเด้อค่ะเพื่อนๆนี่ ปีเดียวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นหมกเตรียมหมกถ่ายกินน้ำกันเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะตั้งเตาได้เลย เรียบร้อยค่ะ ได้เห็น เราไม่เห็ดเอาเนาะค่ะเนาะเอาไม้ไผ่ ที่ปกติแล้วก็จะใช้ไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟัน หมกค่ะ หมกประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจะ เตรียมปีที่หั่นแล้วเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเนาะค่ะเพื่อนๆ หลังจากเขาตำหัวปีแล้วปีที่หั่นแล้วเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆแม่ลำดวนจะพาทำกับข้าวอันนี้พริกใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้สูตรของแม่ลำดวนเด้อค่ะแม่ลำดวนเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ นี่ ตำ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ได้เห็น เราไม่เห็ดเอาเนาะค่ะเนาะเอาไม้ไผ่ ที่ปกติแล้วก็จะใช้ไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟันตำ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  มาจ้า อันนี้เป็นปี แม่ลำดวนเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ นี่ ตำ คลุกเคล้าให้เข้ากันเบิด ก็เลยได้เอาไม้ไผ่มาขัดเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ ปีใส่ไก่หมกไก่ใส่หัวปี นี่โคเล่โคเล่โคเล่เข้ากัน เสร็จแล้ว ปรุงรอกินด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ หมกเตรียมหมกถ่ายกินน้ำกันเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะตั้งเตาได้เลย เรียบร้อยค่ะแล้ว เป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นสูตรของแม่ลำดวนนะคะเพื่อนๆหมกหัวปีใส่ไก่หมกไก่ใส่หัวปี นี่โคเล่โคเล่โคเล่เข้ากัน เสร็จแล้ว ปรุงเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะนี่บกล้าซิมเนาะค่ะเนาะเพราะมันดิบ เนาะค่ะเนาะ กล้าเอาเด้อค่ะเพื่อนๆบ่รู้สิจางสิเข้มเนาะค่ะเนาะ โคเล่โคเล่เข้ากัน โคเล่โคเล่เบิด ก็เลยได้เอาไม้ไผ่มาขัดเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ ปีใส่ไก่หมกไก่ใส่หัวปี นี่โคเล่โคเล่โคเล่เข้ากัน เสร็จแล้ว ปรุงหมกเตรียมหมกถ่ายกินน้ำกันเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะตั้งเตาได้เลย เรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะนี่บกล้าซิมเนาะค่ะเนาะเพราะมันดิบ หลังจากตำคลุกเคล้าเข้ากันปรุงเครื่องเสร็จแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆก็จะมาห่อ มาหมกกันละเพื่อนๆปีใส่ไก่หมกไก่ใส่หัวปี นี่โคเล่โคเล่โคเล่เข้ากัน เสร็จแล้ว ปรุง อันนี้เป็นเนื้อไก่ค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ เนื้อไก่ที่หั่นไว้ สูตรอันนี้สูตรของแม่ลำดวนเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ นี่ ตำ คลุกเคล้าให้เข้ากันเด้อ ตำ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  ค่ะเพื่อนๆแม่ลำดวนจะพาทำกับข้าว อันนี้พริกใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้สูตรของแม่ลำดวนเด้อค่ะ รอกินด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ เด้อ ตำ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  เสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่บ่กล้าซิมเนาะค่ะเนาะ เพราะมันดิบ หมกค่ะ หมกประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ้ะ เตรียมเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่บ่กล้าซิมเนาะค่ะเนาะ เพราะมันดิบ ได้เห็น เราไม้เฮ็ดเอาเนาะค่ะเนาะ เอาไม้ไผ่ ที่ปกติแล้วก็จะใช้ไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มฟันหมก เตรียมหมก ถ่ากินนำกันเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ ตั้งเตาได้เลย เรียบร้อยค่ะ หมกค่ะ หมกประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ้ะ เตรียมเด้อ ตำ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  หมกค่ะ หมกประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ้ะ เตรียมแล้ว เป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นสูตรของแม่ลำดวนนะคะเพื่อนๆ หมกหัวปั่นเบิด ก็เลยได้เอาไม้ไผ่มาขัดเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ หลังจากตำคลุกเคล้าเข้ากันปรุงเครื่องเสร็จแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆ ก็จะมาห่อ มาหมกกันละเพื่อนๆ ตำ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  มาจ้า อันนี้เป็นปี แล้ว เป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นสูตรของแม่ลำดวนนะคะเพื่อนๆ หมกหัวโคเลโคเลเสร็จแล้ว เตรียมห่อค่ะ ห่อเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ห่อนะคะเนาะค่ะเนาะ กะเอาเด้อค่ะเพื่อนๆ บ่รู้สิจางสิเข้มเนาะค่ะเนาะ โคเลโคเลเข้ากัน โคเลโคเล ตำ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  มาจ้า อันนี้เป็นปี ปั้นเบิด ก็เลยได้เอาไม้ไผ่มาขัดเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเนื้อไก่ค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ เนื้อไก่ที่หั่นไว้ สูตรอันนี้สูตรของแม่ลำดวนเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ นี่ ตำ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากตำคลุกเคล้าเข้ากันปรุงเครื่องเสร็จแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆ ก็จะมาห่อ มาหมกกันละเพื่อนๆเด้อ ตำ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  ค่ะเพื่อนๆ แม่ลำดวนจะพาทำกับข้าว อันนี้พริกใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้สูตรของแม่ลำดวน